ได้เวลามาอัปเดตเคล็ดลับหน้าตึงในช่วงนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ ก็ไม่ได้อัปเดตกันมานานแล้วนะคะสำหรับทริคความงามนะคะ ความงามนะคะที่ครีมเนี่ยช่วงนี้อาจจะเอาไม่อยู่แล้วนะคะ ถามว่าต้องใช้ครีมไหมก็ใช้อยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะไปพบคุณหมอบ่อยขึ้น ช่วงนี้นะคะน้ำก็มีไปฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอยนะคะ แล้วก็ไปทำ HIFU จริงๆน่ะถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นน่ะเรายังไม่เคยทำ HIFU เลยนะ เพราะว่าเราเจอทั้งเพื่อนแล้วรวมถึงเราไปอ่านรีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเจอว่าเฮ้ย HIFU เจ็บ HIFU ไม่เห็นผลนู่นนี่นั่นก็เลยไม่ได้ทำสักที ทีนี้ก็มาเจอ Linna clinic นะคะ เขาก็ให้ไปลองทำซึ่งน้ำก็มีโอกาสได้ไปลอง ปรากฏว่าทุกคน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 ก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าให้ดูภาพ before after นะคะ ภาพ before ก็คือหน้าผากนี่ก็คือมันจะเป็นเส้นเลยนะคะ แล้วก็ตีนกาอย่างเงี้ยถ้าให้ insert ภาพให้ทุกคนดูนะคะ ตีนกาคือมาเต็มอ่ะก่อนหน้านั้นก็เคยไปฉีดโบท็อกซ์แล้วนะคะ แล้วก็มันเหมือนต้อง maintain ไงเราก็ไม่ค่อยได้ไป maintain เท่าไหร่ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันถ้าเราไม่ดูแลตัวเองช่วงเนี้ย อีกหน่อยมันจะกู้ยากก็เลยอ่ะให้หมอจัดน้ำฉีดที่หน้าผากนะคะ แล้วก็ริ้วรอยแล้วก็ต้องมีแล้วก็มีตรงหว่างคิ้วนะคะ เพราะว่าเวลาขมวดคิ้วเวลาแสดงสีหน้าอย่างเงี้ยมันมันชัดเจนเกินไปนะคะ มันควรไม่มันไม่ควรที่จะชัดเจนขนาดนี้นะคะ ก็ให้หมอจัดไปนะคะค่ะแล้วก็จะมี หางตานะคะ แต่ว่าน้ำก็คุยกับหมอนะว่า ขอเป็นแบบธรรมชาตินะที่มันไม่แข็งไม่โบ๊ะเกินไป เราก็ต้องการความเป็นธรรมชาติอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ให้มัน สวยอะแต่ก็ยังดูเป็นธรรมชาติอะจดจดยากปะ <laughs> จุดที่น้ำทำอีกก็คือตัวแก้มนะคะ น้ำก็บอกหมอว่าเฮ้ยแก้มมันมันห้อยมันหย่อนคล้อยนะคะ แล้วเวลามันหย่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นเอ่อร่องแก้มเราค่อนข้างชัดคุณหมอก็แนะนำให้ทำ HIFU ก็เลยอะลองนะคะแล้วพี่ที่แนะนำเข้าไปก็บอกไม่เจ็บนะ เราก็โอเคไม่เจ็บก็ไม่เจ็บพี่ที่แนะนำเข้าไปก็เล่าให้ฟังว่าเครื่องตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่นะคะ แล้วก็หัวมันก็เล็กด้วยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือมันไม่เจ็บแล้วมันก็เห็นผลชัดเจนนะคะ ตอนนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยเห็นป้ามันก็แบบว่าเหลือนิดๆหน่อยๆนะแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังเป็นเป็นคนอยู่เมื่อกี้ใช่ไหมคิ้วเห็นไหมน้ำก็ยังแบบแสดงสีหน้าออกได้อย่างชัดเจนอะไรเงี้ยหมอก็ถามว่าจะเก็บเพิ่มไหมเราก็เออไม่เป็นไรนะคะ ก็กลัวมันแข็งไปหางตาหางตานี่คือเห็นชัดมากทุกคนเห็นปะเดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ เห็นป้าว่ามันขึ้นส่วนแก้มนะคะ จริงๆอ่ะวันแรกที่ทำก็เห็นผลแล้วนะนิดนึงอะไรเงี้ยแต่มันอาจจะไม่ได้เห็นผลชัดเจนมาก แต่พอ ช่วง week สอง week อะหมอบอกว่ารอหนึ่งเดือนมันจะเห็นผลแต่ว่าน้ำว่าช่วงประมาณ week สอง week อะมันก็เริ่มเห็นผลแล้วนะว่าหน้าเราแบบดูแบบยกขึ้นนิดนึงอะหน้าแก้มเงี้ยมันก็ยกขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็เห็น ขอบชัดขึ้นนะคะ เนี่ยแล้วร่องแก้มอ่ะมันก็ดูแบบน้อยลงแต่ถามว่าหายหมดไหมก็ไม่ได้หายหมดนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าทุกคนเห็นอ่ะมันก็ยังเหลือแบบ นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปจัดอย่างอื่นเพิ่มนะคะเพื่อให้มันหายไปโดยรวมนะคะเราก็ค่อนข้าง happy นะคะใครที่อยากลองแนะนำให้ไปลองเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าต้องการใช้บริการหรือสอบถามอะไรก็แล้วแต่นะคะเดี๋ยวน้ำทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะก็มาแชร์เผื่อว่าใครสนใจนะคะน้ำก็ว่าจะไปต่ออีกหลายโปรแกรมเหมือนกันนะคะที่เล็งๆไว้ยังไงก็ลองไปดูกันนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะสวยวันสวยคืนกันตลอดไปนะคะและครั้งต่อไปน้ำจะไปทำอะไรเดี๋ยวไงมาอัปเดตให้ฟังนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย